สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพาอ่านกอไก่กันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูทีละตัวนะคะ กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
คอละคัง
คอละคัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอเชอ
ชอเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ยอชดา
ยอชดา
ตอปะตัก
ตอปะตัก
ถอฐาน
ถอฐาน
ทอมณโฑ
ทอมณโฑ
ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่าน
อเนน
นอเนน
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ถอถุง
ทอทหาร
ทอทหาร
ธอธง
ธอธง
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
พอสำเภา
พอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
ศอศาลา
ศอศาลา
ษอฤๅษี
ษอฤๅษี
สอเสือ
สอเสือ
หอหีบ
หอหีบ
รอจุฬา
รอจุฬา
ออ่าง
ออ่าง
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก
เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาอ่านตัวเลขกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวเลขนะคะ นั่งลงค่ะ นั่งตัวตรงๆนะ อ่านตามก่อนค่ะ เลข 1
เลข 1
เลข 2
เลข 2
เลข 3
เลข 3
เลข 4
เลข 4
เลข 5
เลข 5
เลข 6
เลข 6
เลข 7
เลข 7
เลข 8
เลข 8
เลข 9
เลข 9
เลข 10
เลข 10
เลข 11
เลข 11
เลข 12
เลข 12
เลข 13
เลข 13
เลข 14
เลข 14
เลข 15
เลข 15
เลข 16
เลข 16
เลข 17
เลข 17
เลข 18
เลข 18
เลข 19
เลข 19
เลข 20
เลข 20
21
21
22
22
23
23
24
24
25
25
26
26
27
27
28
28
29
29
30
30
31
31
32
32
33
33
34
34
35
35
36
36
37
37
38
38
39
39
40
40
41
41
42
42
43
43
44
44
45
45
46
46
47
47
48
48
49
49
50
50
51
51
52
52
53
53
54
54
55
55
56
56
57
57
58
58
59
59
60
60
เยี่ยมมากเลยมา61
61
62
62
63
63
64
64
65
65
66
66
67
67
68
68
69
69
70
70
71
71
72
72
73
73
74
74
75
75
76
76
77
77
78
78
79
79
80
80
81
81
82
82
83
83
84
84
85
85
86
86
87
87
88
88
89
89
90
90
91
91
92
92
93
93
94
94 95
95 96
96
97
97
98
98
99
99
100 เก่งมากเลย
100.
ต่อไปนะ มาอ่าน A B C กันนะคะลูกอ่ะ A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
Y J
H
Y
H
X
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z.
ต่อไปสระนะคะเด็กๆคะ โอ้ยเหนื่อยหน่อยแต่ว่าความตั้งใจของเด็กๆมีเยอะช่วยกันสระอา
โอ้ย สระอา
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 สระอี
สระเอ
สระอี
สระเอ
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 สระอือ
สระเอ
สระอู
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 สระเอ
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 สระแอ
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 สระเอีย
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 สระเอือ
สระเอือ
สระเอื้อ
สระเอื้อ
สระอัว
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 สระโอ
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 สระอ
สระอ
สระ อ
สระอ
สระเอ
สระเอ
สระเออ
สระเอ
สระอำ
สระอำ
สระไอไม้ม้วน
สระไอไม่ม้วน
สระไอไม้มลาย
ไม่เป็นไร
สระเอา
สระเอา
หรือ
ลือ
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 ลื
ลือ อ่ะ ต่อไปนะคะ